นี่เป็นภาพของนายวัชระโพธิสาร กรรมการบริหารกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่อ้อยนาโพจังหวัดบุรีรัมย์กำลังบินโดรนเพื่อพ่นฮอร์โมนปุ๋ยน้ำบำรุงต้นข้าวให้กับเกษตรกรที่มาใช้บริการโดรนเพื่อการเกษตร โดยนายวัชระบอกว่าโดรนเพื่อการเกษตรนี้ทางกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่อ้อยอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ได้ซื้อมาได้ประมาณสองปีแล้วทั้งนี้เพื่อนำเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ทันสมัยมาใช้เพื่อบริการสมาชิกและก็รับจ้างบินโดรนพ่นฮอร์โมนปุ๋ยน้ำเพื่อบำรุงพืชรวมถึงพ่นสารป้องกันและกำจัดศัตรูพืชให้กับเกษตรกรโดยในส่วนของค่าบริการก็จะคิดราคาไร่ละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่อ้อยนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะได้ราคาที่ถูกลงไปซึ่งโดรนลำนี้ทางกลุ่มซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วแบบครบชุดในราคา สองแสนแปดหมื่น บาทแบตเตอรี่หกก้อนซึ่งจากที่บินโดรนเพื่อการเกษตรให้บริการกับเกษตรกรทั้งในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงเช่นอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนาเชือกอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามมาตลอดระยะเวลาสองปีถือว่าได้เงินค่าซื้อโดรนมาแล้วซึ่งจากที่ได้ออกบินโดรนเพื่อการเกษตรให้บริการกับเกษตรกรปรากฏว่าเกษตรกรที่มาใช้บริการก็รู้สึกพึงพอใจและก็กลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องจนเป็นลูกค้าประจำหลายรายซึ่งในวันนี้ก็รับคิวบินโดรนใส่ฮอร์โมนปุ๋ยน้ำในแปลงนาให้กับเกษตรกรจำนวนสองแปลงรวมเกือบสามสิบไร่โดยแปลงที่เห็นอยู่นี้อยู่ในพื้นที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามประมาณเกือบสิบไร่และหลังจากบินโดรนเสร็จแปลงนี้แล้วก็จะไปให้บริการกับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์อีกยี่สิบไร่โดยนายวัชระได้กล่าวต่อไปอีกว่าข้อดีของการใช้โดรนในการพ่นปุ๋ยพ่นสารป้องกันและกำจัดศัตรูพืชก็คือประหยัดเวลาสารที่ฉีดพ่นมีความครอบคลุมสม่ำเสมอและเกษตรกรนั้นปลอดภัยไม่ต้องสัมผัสเคมีภัณฑ์ที่นำมาใช้ในการเกษตรและป้องกันความเสียหายของต้นพืชในการฉีดพ่นปุ๋ยเพราะหากใช้แรงงานคนอาจจะเดินเหยียบต้นพืชเสียหายได้นอกจากนี้การจ้างแรงงานคนนอกจากจะต้องจ่ายค่าจ้างต่อไร่แล้วยังต้องทำอาหารมาดูแลอีกด้วยประกอบกับในพื้นที่แถบอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์และก็ใกล้เคียงมีผู้รับจ้างบินโดรนเพื่อการเกษตรน้อยมากทำให้ทางกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่อ้อยนาโพมีเกษตรกรมาใช้บริการโดรนเพื่อการเกษตรอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากสามารถสร้างรายได้ที่ดีให้กับทางกลุ่มอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไอของของของเอจังไดเขาจังไดมาเอาบินโดรนเนี่ยของกลุ่มเฮือของจังไดฮะ
ครับสวัสดีครับ อ๋อนี่เป็นโดรนของกลุ่มครับกลุ่มเป็นโดรนเกษตรครับ
ครับ
อ่าของอ่าแปลงใหญ่อ้อยนาโพครับ
อ๋อเป็นไงนะโพ
ครับผม
อำเภอนาโพไอจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
อืมครับครับไอเอามาโดนซื้อมาโดนแล้วบ่ครับโดรนนี่กลุ่มซื้อมาโดนแล้วบ่
อ่าโดรนนี่ออกมาได้สองปีแล้วครับ
โอ้สองปีแล้วโอ้แสดงว่าคุ้มเลยตัวเนี่ย
ครับผม ครับผมแต่แต่ก็อ่ารับใช้พี่น้องเรียกว่าตอบโจทย์ของเกษตรกรไปเรื่อยแหละครับ
<laughs> ครับครับแสดงว่าตอนแรกซื้อมานี่ก็เพื่อที่สิบินให้กลุ่มแม่นบ่
ครับผม ใช่ครับแล้วก็นอกกลุ่มก็ได้ครับคือคือขอให้พี่น้องเกษตรกรนี่แสดงความจำนงต้องการที่อยากจะใช้บริการนะครับ
อ๋อก็ ครับ ครับหาเป็นสมาชิกในกลุ่มนี่เสียเงินบ่ครับ
เสียครับแต่ว่าก็ต้องถูกลงไปอีกครับอ่าแต่ผลประโยชน์ทั้งหมดคือเอาเข้ากลุ่มแล้วก็มีการแบ่งตามหุ้นเพื่อ
ถึงไปอีกอ๋อ อ๋อรายได้เขากลุ่มคือเก่า
ใช่ครับแล้วก็มีการเก็บไว้ซ่อมบำรุงเป็นทุนสำรองในกลุ่มด้วยครับ
อืม ครับ อืมครับส่วนส่วนใหญ่บินนี่บิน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 ใส่อหย่างครับหมายถึงว่าเอาเอาเอาไปห้อยอหย่างห้อยอหย่างใส่ใส่ใส่แปลงเกษตร
อ๋อ สำหรับเอ่อเครื่องนี้เนาะครับประโยชน์ที่เราจะใช้นี่คือ
ครับ
อ่า พ่นฮอร์โมนปุ๋ยน้ำนะครับพ่นอ่าสารในการกำจัด
ครับ
อ่าเพลี้ยแล้วก็พวกวัชพืชต่างๆครับผมได้ครับ
เออครับ อ๋อครับ ลักษณะการพ่นคือพ่นพ่นสารน้ำว่าไง
ใช่ครับอ่าเพราะว่าตัวนี้มารองรับ
อ๋อครับครับ
support ตรงที่เป็นพวกอ่าน้ำโดยเฉพาะนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นเครื่องเล็ก ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นไปเป็นสิบหกอ่าเป็นยี่สิบเป็นสามสิบเนี่ยมันจะพ่นปุ๋ยเม็ดได้หว่านข้าวได้ครับผม
ครับ อืมซื้อซื้อซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้นี่สองแสนแปดครับ
อ๋อสองแสนแปด
ครับ พร้อมพร้อมกับแบตหกก้อนครับ
ครับครับ อ๋อนั่นคือชุดชุดใหญ่เลย
ครับ
ครบครบชุด
ครับครับ
เนาะครับทั้งเครื่องทั้งแบต
ครับผม
เนาะครับครับครับยากไหมครับบินโดรนเนี่ย
ก็
แรก
จะถือว่ายากก็ใช่ครับ จะถือว่าง่ายก็ใช่
ๆครับ
เพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจในเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าเป็นระบบอากาศยานไร้คนขับนี่ เราต้องระบบ
อืม
control ด้วยรีโมทตัวนี้ครับผมครับ
ครับ นี่นี่รีโมทนี่นี่นี่ครับหนึ่งไร่นี่สิใช้เวลาบินโดรนปานใดครับ
หนึ่งไร่ใช้เวลาอยู่ประมาณ
ในการใส่ปุ๋ยน้ำนี่
ห้านาทีครับผม
หานาทีต่อไร
ครับผม
ผมแป๊บเดียวของตัวนี่
ครับ
ครับครับใส่ว่ามือหนึ่งได้หลายไร่อยู่ตัวสั่น
ครับผม
อ๋อครับครับมือมือนี่มาใส่ใส่ใส่หยังครับมือนี่ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
วันนี้มาใส่ปุ๋ยน้ำเรียกว่า
ฮอร์โมนเด้
อ่าพ่นฮอร์โมนให้ปุ๋ยทางใบของอ่าพืชครับผม
อืม ครับครับเอาเอาคิดราคาหาหาหาบ่แม่นสมาชิกนี่เท่าเท่าไหร่ครับ
ไร่ละหนึ่งร้อยครับผม
อ๋อไร่ละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่คือคือพร้อมกับไอ้ปุ๋ยฮอร์โมนบ่
ครับ ปุ๋ยเนี่ยเป็นเป็นของเจ้าของที่เจ้าของนาครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ฮอร์โมนร้อยห้าสิบ
ครับแต่แต่ว่าก็มีฮอร์โมนให้
ครับ ถ้าถ้าต้องการเราก็หาให้ได้ครับผม
หาให้ได้อ๋อ
ครับ
ก็คือหาหาหาให้ก็สิเพิ่มราคาขึ้นมา
ใช่ครับคิดแช่ค่าอ่าค่าปุ๋ยค่า
อ๋อ ครับ
อุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อยครับผม
แต่ว่าหาหาหามาบินนี่ก็คือไร่ละหนึ่งร้อย
ครับผม
อ๋อครับสี่สิบบินบินไอ้ไร่อ้อยไร่เขาไร่หยังก็หนึ่งร้อยหมด
ครับ ครับผมครับ
อ๋อครับพอใช้เวลาใกล้เคียงกัน
เท่าเดิมครับผม เท่าเดิม
อ๋อครับครับสองปีมานี่บินได้หลายปานใดแล้วครับจักไร่แล้วเนี่ย
โอ้หลายร้อยไร่แล้วครับ
มันเป็นพันไร่แล้วติ
ครับ
ไก่พันแล้วมั้ง
ครับผมครับ
อ๋อ ครับถึงของสมาชิกของสมาชิกอีถือลง
ทั้งหมดเลยครับอ่าทั้งหมดเลยครับ
เออ ครับครับครับแสดงว่าตอนนี้ก็งานส่วนใหญ่ก็สิได้แถบไอ้ไอ้นาโพบุรีรัมย์ครับแถบพื้นที่สารคามนำ
ครับ พื้นที่อ่าข้างเคียงครับอ่าครับผม
เออครับ ครับครับก็ก็ถือว่าดีป่ะครับพ่อพ่อได้ไอ้ไอ้โดรนชุดนี้มามาใส่ในการเกษตรของของกลุ่มเฮานะครับกลุ่มนาโพ
จะบอกว่าดีไหมก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเพราะว่าตอนนี้โซนของนาโพนาเชือกหรือว่ายางศรีสุราษฎร์หนองสองห้องบ้านใหม่ชัยพจน์พุทธิสงฆ์เนี่ยที่เป็นรอยต่อกันที่เป็น ภาพรวมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีคือมีเครื่องนี้เครื่องเดียวอยู่ตอนนี้
อ๋อ
ที่ที่ทำงานแต่ทั้งหมดมีห้าเครื่องแต่ว่าที่ทำงานต่อเนื่องมาตลอดคือเครื่องนี้เครื่องเดียวครับผม
โอ้ครับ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 แสดงว่ามีคนมาใช้บริการเกือบซุมื้อตัวนี้
ครับผม
อ๋อมื้อมื้อ
วันนี้ก็ประมาณเกือบสามสิบไร่นะครับ
มื้อนี้สามสิบไร่
ครับผม
โอ้สามสิบไร่ก็ไร่ละร้อยก็สามพันเลยตัวนี้
ครับผม
อ๋อเบิ่งแล้วประสิทธิภาพอิหยังกับเอาคนเฮ็ดเนี่ยมันมันมันต่างกันจังไดครับ
ประสิทธิภาพ เกี่ยวกับคนข้อดีข้อด้อยเนาะครับ
ครับ
อ่าถ้าเราใช้คนในการพ่นยาพ่นปุ๋ยถ้าสภาพตอนนี้ฤดูกาลนี้นี่คือต้นข้าวของเรามันเติบโตมันใหญ่แล้ว
ครับมันยากยากเนาะ
อ่าพร้อมที่จะให้ผลผลิตให้เมล็ดแล้วนี่
ครับ
มันใหญ่มันสูงแล้วทีนี้น้ำก็เยอะ
ครับ
ข้าวก็สูงหนาแน่น
ครับ
ถ้าคนเข้าไปลุยเนี่ยพ่นปุ๋ยพ่นน้ำหรือว่าฉีดยาอะไรเนี่ยผมว่าไม่สะดวก
มันจืดมันหยังเนาะ
ครับ
อ๋อมันสิยากอืม
ถ้า เอาเป็นโดรนอ่าสมมติว่าจะไปกำจัดวัชพืชฉีดยาฆ่าแมลงอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความปลอดภัยสูง
อืม
เพราะเราไม่ได้ไปสัมผัสไม่เหมือนอ่าใช้คนไปแบกถังเดี๋ยวหกเดี๋ยวเฮียเนาะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
อ่ามันก็จะมาติดกับร่างกายตัวตนเสื้อผ้าอะไรต่างๆของเราเนี่ย
หาลางเทื่อเป็นสารเคมีจังซี้นะหาลางเทื่อเป็นเป็นปุ๋ยเคมีอิหยังซี้ฮะมันมันเฮาก็เฮาก็สิได้รับรับสารนำ
ใช่ครับถูกต้องครับอ่าแต่ตรงนี้มีความปลอดภัย นะครับผมเวลาเราพ่นเราก็ไม่ไปอยู่ใต้ลมเราก็อยู่เหนือลมครับผม
อืม ครับเฮายืนอยู่ไกลก็ได้
มีความปลอดภัยสูงครับผมสะดวกสบาย
อ๋อ ครับ
โดยเราอาศัยนวัตกรรมจากกลนี่เข้ามาผสมผสานกับวิถีชีวิตการ ดำรงตนของเกษตรกรครับผม
อืมถ้าพี่น้องสนใจนะครับอยากใช้บริการโดรนของกลุ่มเฮานี่
ครับ ครับ
ติดต่อจังไดครับ
ติดต่อติดต่อได้สองเบอร์ของเบอร์น้องเขาก็ได้เบอร์ผมก็ได้นะครับ
เบอร์เบอร์ใดครับผม
เบอร์ผมก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สองครับผม